สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาลุยงานต่อครับ FC ทีนี้ก็มาลุยงานนะครับเนาะครับ FC มาขึ้นเหล็กแป นี่ครับ เหล็กแปสามตัวที่ผมแบกมา
เอานั่งร้านไหม
เอาบันไดเอานะครับ ส่วนช่างพงก็เดินมาอยู่ครับ FC นี่เหล็กแป อุปกรณ์ มันแดดเนาะ แดดร้อนเลยพักก่อนครับ FC นี่เหล็กแปที่ผมเอามานะครับ สามตัว สามเส้น ไม่ใช่สามตัว สามเส้น เหล็ก
ไม่ตรงเนาะ นี่แหละ ไม่เป็นไรดอก แหม แว่นตาก็ไม่เอามา
แล้วก็มาเชื่อมเหล็กแปเสร็จก็มุง เอาเชื่อมเหล็กแปก่อนนะครับ FC ต้องรอดูนะครับ โอ้ ออกมาก็แดดเลยนะครับ FC แดดร้อนมาก ครับ FC เอา น้องหมาผมก็เดินไปเดินมาครับ เดินมากับผม เห็นผมเดินก็เดินนะครับ จะขึ้นเหล็กแปเนาะ เชื่อมเหล็กแปเสร็จก็มุงสังกะสี สังกะสีมามุง เป็นสังกะสีเก่านะครับ FC เพื่อให้มีที่นั่งเนาะ ร้อน ส่วนช่างพงก็เดินมาก็กลับไปเอาแว่นตา ผมเก็บของมานะครับ FC เดินมานิดนึงก็ร้อนแล้ว เปิดประตูเข้าไปเอาอุปกรณ์ ลังอุปกรณ์นะครับ FC นะ ให้พ่อไอเดียวัดก่อนนะครับ FC แล้วค่อยตัดใส่ ทำไมเราไม่เอายาว 6 เมตรเลยล่ะ
ก็ 6 เมตรเลยเหรอ
6 เมตรเนาะ จะได้ไม่ตัดเนาะ จะได้ไม่ตัดเหล็ก ครับ วัดอยู่ ผมก็จะเป็นคนจับเหล็ก ยื่นเหล็กให้ช่างพงนะครับ FC เหล็กแป สามเส้น สังกะสีก็นู่นครับ เดี๋ยวจะไปเอามานะครับ FC หลายแผ่นอยู่ ประมาณกี่แผ่นนะ สังกะสี
แปดแผ่น
แปดแผ่น โอ้
เมื่อมันต้องได้ต่อ เมื่อต่อกัน
ประมาณสักแปดแผ่น เก้าแผ่นแล้วเนาะ
แผ่นสั้นก็ 16 แผ่น แล้วต่อเป็นสองช่วง
จะตัดแล้วเลย นี่ครับ ต่อเสียบปลั๊กตู้เชื่อม ส่วนแม่มาต่อยก็นั่งอบผิวเนาะ เหมือนฝรั่งเลยครับ FC ส่วนผมก็ต้องเข้าร่ม เพราะว่ามันร้อน
ทำงานกันเลยนะ
เปิดเครื่องตู้เชื่อมแล้ว
ตู้เชื่อมทำงานแล้ว ดังอืดอืดแล้วนะคะ
นี่คือช่างพงเนาะ ต้องใส่อีโม่ง ใส่แว่นตากัน เอา เชื่อมให้มันติดก่อน กลัวมันหลุดเนาะ
โอ้ เจ็บเลย กบเลย
เจ้าทำไมไม่ไปตัดออกล่ะ
ตอนแรกนี่แหละ ให้มันตัดให้
อ๋อ ตอนเย็น
มาเริ่มงานยามบ่ายกันเลยนะคะพี่น้อง
ตอนเย็นสงสัยจะเข้าไปตัดผมแล้ว
โอ้ กรรไกรมีอยู่ ก็ตัดให้ก็ได้
กลัวไปวัดกับเขาไม่ได้นะครับ ดูสิ เอา
ยังไงเราก็ไปวัดไปวาไม่ได้หรอกค่ะ มันร้อน
ขึ้นเหล็กแปตัวแรกนะครับ FC
มา
อ๋อ อะไร ลวดเชื่อม สายเชื่อมเนาะ เชื่อมเลย
กินน้ำพี่น้อง ทางนี้
เจ้าทำยังไง
ไฟ ไฟ
สายไฟนะลุงนี้ มันดอกไฟออกนะ
ก็มันเชื่อมติดอยู่นี่นะ อ้าว ลองดู นี่ นี่ครับ เชื่อมเหล็กแปตัวแรกนะครับ FC
เราจะใส่แปกี่ตัว สาม
สามตัว
สามตัวพอ
ว่าจะเอานั่งร้านแต่
หรือสามหรือสี่วะ
สามดีกว่า
ต้องดูสังกะสีเนี่ย
ถ้าเป็นสี่เราก็
ดูลวดสังกะสีสิตรงนี้
มันจะไม่ยึดกันเลย
มันไม่ตรงกัน รูลวดสังกะสี เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ มันล้มเนาะ เอาเลย เชื่อมเลย
แดดร่ม
แดดแล้วก็ร่ม ร่มแล้วก็แดดนะครับ FC อากาศร้อนมาก
แดดก็คือแดดนะ
ว่าฝนจะตกก็ไม่ตกครับ
แดด แดดร่ม
อุตส่าห์วิ่งมาเก็บอุปกรณ์
มันหึ่มอย่างแรงนะ
มันหึ่มอย่างแรง
ก็ FC คอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ไปต่อตรงบ้าน
บ้านหลังน้อยยาย
เพราะว่า
ตรงนี้แหละมันจะได้กว้างเนาะ
ตรงนี้มันเป็นที่นั่งกินข้าว
นั่งพักผ่อนนั่งเล่นนะครับ FC นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ